สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันใน Ganesh Channel รีวิวค่ะ
กัน
วันนี้นะคะเรามีอะไรมาให้ลองทานใหม่อีกแล้วนะคะ
เอา
วุ้นเส้นอะไรวุ้นเส้นหม่าล่านะคะ อันนี้เป็นวุ้นเส้นหม่าล่าของจีนสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตอีกแล้วนะคะน่ากินไหมลูกนะคะ
น่ากินครับ
เดี๋ยวรสชาติเป็นไง เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่าภายในกล่องเขามีอะไรให้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เปิดยากจัง นะคะในกล่องก็จะมีซองอันนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อสัตว์เนาะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักแห้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำซอสนะคะ แล้วก็จะมีหูเครื่องปรุงเขาเยอะมากเลยอ่ะดูดิเนาะอันนี้ก็จะเป็นผงคล้ายๆผงมาม่าบ้านเราอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นซอสหม่าล่านะคะ แล้วก็จะมีช้อนให้นะคะ ส่วนในนี้นะคะ เส้นก็จะเป็นเส้นเนี้ยค่ะวุ้นเส้นแห้งนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลย
ชิมกันเลยครับ
เดี๋ยวขอเวลาไปต้ม5 นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วหูสีมันจะออกแบบ
ว้า ว โอ
สีมันแด้งนะคะเพื่อนๆ สีมันแดงแบบรสชาติคล้ายๆแบบพริกเผาอะไม่รู้มองเห็นไหมอะนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลยค่ะโอ้ร้อนๆเลยอะ
ง่ายครับครับ
มันก็จะเป็นแบบสไตล์เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นอะ
อืม น่าทานมากเลยครับคน
คือเอากินก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
อืม
คือรสชาติอ่ะมันจะแบบว่าเปรี้ยวๆค่ะ แล้วก็จะมีถั่วลิสงด้วยนะคะ มันจะเปรี้ยวมากเลยค่ะนะคะสำหรับใครที่ชอบเผ็ดๆแซ่บๆเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เป็นไงครับ
โอ้โหครับร้อนมากเลยครับ
เผ็ดไหมลูกไม่เผ็ดเนาะแต่แบบมันจะรสชาติมันจะแบบเหมือนแบบมันจะเปรี้ยวๆนิดนึงอะเนาะ
อืม อืมครบ
คือมันเหมือนกินก๋วยเตี๋ยววุ้นเส้นนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะนะคะสำหรับถ้วยนี้นะคะสั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะราคาถ้วยละประมาณ20 กว่าบาทนะคะเพื่อนๆที่อยากเปลี่ยนรสชาตินะคะจะลองสั่งมาต้มทานเล่นๆดูหรือว่าระหว่างที่แบบว่าหิวๆไม่มีอะไรทานเก็บไว้ที่บ้าน5 นาทีก็ทานได้แล้วแนะนำตัวนี้นะคะสามารถไปหาซื้อได้นะคะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ